ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นลงมาซื้อบัตรก่อน
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ
เมืองใหม่แดนธรรมอันประเสริฐ ถิ่นกำเนิดหลวงปู่มั่น ลือลั่นสวรรค์ภูหล่น ยนต์สวยหินผานางคอย ลอยล่องแก่งจุงกาล งามตะงานเสาธงวงกลมใหญ่ อุดมชาติด้วยพืชผล
สวัสดีค่ะพี่สมจิต
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กับพี่สมจิตจำปาอินค่ะ เป็นเกษตรกรหญิงคนแรกนะคะ ในอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ ในการนำร่องปลูกเงาะอินทรีย์ค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกบนพื้นที่กว่า สิบสาม ไร่นะคะ ปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามารู้จักพี่สมจิตจำปาอินกันเลยค่ะ จิตค่ะ บริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากที่หนูเข้ามามีทั้งปลูกยางพาราปลูกไม้สำปะหลังค่ะ
ค่ะ
ทำไมพี่สมจิตถึงเลือกที่จะมาปลูกเงาะบนพื้นที่นี้ค่ะ
พื้นที่แถวนี้คนพื้นที่เขา เขาทำไม่ได้
ไม่ค่อยปลูกกันนะคะไม่ค่อยปลูกแล้วไม่เห็นปลูกเลยค่ะแถวนี้ค่ะ
เขา เขาทำไม่ได้ คืออยากมานำร่องให้เขาทำ
อ๋อค่ะ
ฉันก็มาปลูกของฉันก็ได้ผลผลิต ทีนี้เขาก็ยอมรับ
พี่สมจิตปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะค่ะ
อ๋อ ปลูกเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนธันวาสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือเรามา มาปลูกโดยที่ว่าเราก็คาดการณ์ไม่ถูกว่ามันพื้นที่มันร้อนแรงเนาะ ว่ามันจะสู้ได้ไหมเงาะทุเรียนมันเป็นไม้ผลของภาคตะวันออก
ค่ะ
ที่เขามีความชุ่มชื้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ต้องทดลองอ่ะ คือการทดลองคือ คือเป็นเป้าหมายของเราที่ว่าเราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ จุดที่ว่าเราต้องทำให้ได้คือ เรา เราปลูกทุเรียนปลูก แต่แต่เงาะ เอ้ย เงาะนี่เรามาปลูกอันดับแรก แต่ทุเรียนนี่เป็นพืชเสริมทุเรียนหมอนทอง มีพวงมณีแล้วก็ชะนีไข่
ค่ะ
เงาะฉันก็ปลูกอย่างละร้อยห้าสิบ
มีมีพันธุ์อะไรบ้างคะเงาะ
มี มีมีสีทองแล้วก็สายน้ำผึ้ง
สีทองกับสายน้ำผึ้งคือพันธุ์เนี่ยพี่สมจิตเลือกมาจากไหนอะคะ
อ๋อ เอามาจากภาคตะวันออก
ค่ะพี่สมจิตระยะห่างในการปลูกอะค่ะเราต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่คะ
อ๋อแปดคูณแปด
ค่ะ
แปดเมตร คูณแปดเมตร เพราะว่าเป็นพืชที่ว่าอายุเขาเยอะเขาจะแผ่ออกไง
แผ่ออกด้านข้างค่ะ
ค่ะ ถ้าอายุยาวไปประมาณยี่สิบขึ้นไปแล้วเงี้ยก็ต้องตัดแต่งให้เขาดูโล่ง เพราะว่าเงาะนี่เขาจะแน่นไม่ได้ อากาศถ่ายเทต้องมีให้เขา
อ๋อการบำรุงรักษาค่ะตั้งแต่เราปลูกค่ะเราต้องให้ปุ๋ยอะไรยังไงอะค่ะ
อ๋อบำรุงรักษาเลยเหรอคะก็จะ
เพราะว่าเห็นเห็นว่าที่นี่ปลูกแบบอินทรีย์อะค่ะพี่เราดูแลยังไง
ค่ะเราจะเน้นอินทรีย์นะอินทรีย์นี่หมายถึงว่าอะไรก็ได้ที่มัน
ค่ะ
มันมีคำว่าเอ อินทรีย์ไม่ต้องมีเคมีเข้ามาเงี้ย
ค่ะ
คือพื้นที่อีสานมันร้อนแรงอะเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปเอาตัวที่ว่ามันเป็นเคมีอะ เพราะว่าจะทำให้ดินเขาเสื่อม เสื่อมหมายถึงมันมีกรดไง แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันเสื่อมหมด มันจะปรับสภาพยาก แล้วที่สำคัญคือต้นทุนนี่คือไม่ต้องสูงไง ไม่ต้องสูงต้นทุนเคมีปัจจุบันนี้คือสูงมาก เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะ
ปุ๋ยที่ใช้นี้เป็นปุ๋ยคอกหรือว่าเป็นมูลไก่
เป็นอัดเม็ดค่ะเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นขี้ไก่ก็ได้
เป็นปุ๋ยอัดเม็ด
ขี้หมูก็ได้ ที่เขาอัดเม็ดมาแล้วเงี้ย
อ๋อค่ะการใส่นี่ก็คือการให้เดือนละครั้งหรือยังไงคะ
เดือนละครั้ง เดือนละครั้งหมายถึงว่าเราสปริงเกอร์ให้ดินเขาเปียกเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะโยน เขาก็ละลายทันที อ่า พอมีนาปุ๊บ เขา เขาก็เริ่มอยากกินน้ำแล้ว เราก็เช็คเลยว่า อุ๊ย ต้นนี้เขาต้องการน้ำ เราก็ติดเครื่องมาสปริงเกอร์ ถ้าต้นนี้ไม่ต้องการน้ำเราก็ปิดหัวเงี้ย
พี่สมจิตนิดนึง
ค่ะ
อ่าคำว่าเราจะดูได้ยังไงว่าเขาอยากจะได้น้ำแล้วค่ะช่วงเดือนนี้ค่ะ
อ๋อ คือ คือใบเขาจะโศก โศกหมายถึงว่าเขา เขา เขาเหลืองอ่ะเขาต้องการน้ำ
อ๋อ ค่ะ
เราก็ถึงปล่อยน้ำให้น้อยๆ
มันชื้น
แต่ให้บ่อยๆ
อืมค่ะ
ค่ะ คือการเริ่ม เริ่มที่ ที่เขาจะแทงดอก ถ้าเขาแทงดอกออกมาแล้วขั้น
อ่าค่ะถ้าถ้าแทงดอกอะไรทีนี้เราจะมีวิธีการต้องผสมพันธุ์ผสมเกสรไหมคะ
ไม่ต้อง เพราะว่าที่สวนฉันเนี่ย ฉันปลูกแบบ มีตัวผู้ในสวนฉันสิบสาม
อ๋อค่ะ
ไร่นี่สามร้อยต้นนี่
ค่ะ
คือจะมีตัวผู้อยู่เป็นจุด ทั้งหมดมัน สิบสอง ต้น จุดของเขานี่คือ เราจะต้องให้เขาสูง สูงกว่าตัวเมีย
ค่ะอยากจะรู้ว่าไอ้ต้นเงาะตัวผู้กับต้นเงาะตัวตัวเมียค่ะมันแตกต่างกันยังไงอะค่ะ
ค่ะ อ๋อตัวผู้นี่คือใบเขาจะยาวๆเนาะ
ค่ะ
ใบเขาจะยาวต้นเขาจะสูงอย่างเดียว เพราะเขามีหน้าที่คือ คือมี มีดอกอย่างเดียว เขาไม่มีลูกคือมีมีดอก
ไม่มีลูกอ๋อค่ะ
แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาสูง สูงคือสูงกว่าตัวเมีย จะต้องให้น้ำว่าตัวผู้ต้องออกพร้อมตัวเมีย เราก็ทดลองนะ พืช พืชชนิดเงาะเนี่ยเราทดลองคือ แต่ละปีเราก็เรียนรู้กับพืชว่างั้นเถอะ
ค่ะค่ะ
เรียนรู้ทุกปี ปีไหนที่พลาดคือ อุ้ยตัวผู้เขาออกก่อน ตัวเมียยังไม่ออก แต่เขาก็รอ รอคือเราชะลอให้เขา ต้องให้กินปุ๋ยกินน้ำ ดอกตัวผู้เขาจะได้รอตัวเมีย
อ๋อค่ะ
ตัวเมียเขาก็ เออ ออก ออกทันกัน เนี่ยนี่นี่คือเทคนิคของสวน
นะคะของสวนเราค่ะ
คือไม่ต้องไปยุ่งยากไปใช้ยาใช้ฮอร์โมนอะไร คือขอให้ปลูกตัวผู้ไว้แค่นั้นแหละ น้องแนนรู้ไหมว่าเงาะสองต้นนี่มันแตกต่างกันยังไง
ไม่ค่ะพี่หนูก็เห็นว่ามันอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ
เหรอ
มันต่างกันยังไงคะพี่
ต่างนะ อันนี้มันสีแดงคือเงาะสีทอง อันนี้สายน้ำผึ้งนี่คือสีเขียว
อ๋อ
เขียวนี่คือ
อันนี้คือสุกแล้วเหรอคะหนูนึกว่ายังไม่สุก
สุกแล้ว มันเป็นสายพันธุ์ของเขา
อ๋อ
สายพันธุ์ที่ว่าสายน้ำผึ้งคือเขียวหวานน่ะ
อันนี้คือ ลองชิมอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวลองลองชิมก่อน
ค่ะค่ะ ชิมเลย ชิมเลย เขียวหวาน เขาจะเปลือกบาง
โอ้อันนี้คือสุกแล้ว ใช่ค่ะอันนี้บางจริงๆค่ะ
เนื้อก็เยอะร่อน
อืมจริงๆค่ะ
แต่เขาไม่ทนทานนะเขาไม่ทนทานสภาพอากาศ
อร่อยมาก สมจิตมีการบริหารจัดการน้ำในสวนยังไงคะ
อ๋อ คือเราขุดสระเนาะ ขุดสระอะไรทีนี้
ค่ะ
เราเราก็ฝังท่อ สิบสอง นิ้วข้างล่าง แล้วทีนี้เราก็มีฝายน้ำล้นที่เราชะลอไว้อะ แล้วเราก็สูบน้ำขึ้นมา
ค่ะ
พอน้ำที่สระเราแห้ง น้ำที่เราทดไว้เขาก็จะมา เพราะว่าเขาสูง
มาตามท่อ
เขาสูงกว่าสระ
อ๋อค่ะ
นี่แหละคือ คือมาตรการที่ว่าดูแลรักษาน้ำที่ว่าให้พอเพียง ถ้าเกิดสมมุติว่าปีหนึ่งปีหนึ่งฝนเขาไม่มาตามฤดูกาลอะ
วันนี้ผมได้นำท่านมาเยี่ยมเยียนพูดคุยนะครับกับคุณสมจิตจำปาอิน ซึ่งเป็นเกษตรกรชั้นดีเยี่ยมของธนาคารนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ทำการผลิตโดยใช้รูปแบบของ บี ซี จี Model มาใช้ เนื่องจากว่าที่ทางภาคอีสานมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ที่ทางภาคอีสานเนี่ยเกษตรกรทำงานทั้งปี มีการหมุนเวียนนะครับในการใช้ทรัพยากรได้ครบวงจรแล้วก็คุ้มค่า อีกตัวหนึ่งที่สวนที่นี่นะครับก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นชีวภาพ ก็คือเป็นสวนที่ใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมการเกษตร ซึ่งที่นี่นะครับทุกอย่างเป็นอินทรีย์ และที่นี่นะครับก็จะมีการพัฒนารูปแบบการเกษตรสมัยใหม่ และในอนาคตก็จะมีการใช้โดรนนะครับมาใช้ในการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฮอร์โมน สิ่งเหล่านี้นะครับธกส.ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเกษตรกรทุกที่ก็สนใจก็สามารถที่จะขอใช้บริการกับธกส.ได้ทั่วทั้งประเทศ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการเยี่ยมชมสวนเงาะในวันนี้ค่ะนอกจากจะมีเงาะแล้วก็ยังมีทุเรียนค่ะมีมะยงชิดมีมะไฟแล้วก็มีลูกเนียงนะคะให้ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมแล้วก็เลือกชิมค่ะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจที่อยากจะมาเยี่ยมแล้วมาเป็นกำลังใจหรือจะมาลองชิมนะคะสามารถมาชมได้ที่
สวนเงาะอุบลจันทร์บ้านนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ค่ะ ติดต่อตรงค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ฉันจะทำให้มากกว่านั้น ให้ชีวิตของเธอกับฉัน เคียงข้างกันเรื่อยไป ให้เธอทำในสิ่งที่รัก ให้เธอรักในสิ่งที่เข้าใจ ทุกสิ่งคือความห่วงใยจากฉันคนนี้